ครับกราบสวัสดีนะครับ มิตรรักแฟนเพจช่องสารแหนซอกแซกด้วยนะครับ สวัสดีเด็กๆ แล้วก็สวัสดีนักเรียนนะครับทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็
แล้วก็สวัสดีคุณครูด้วยนะครับ
วันนี้ผมก็เอาหินนะครับ
จะเอาไปนำเป็นสื่อการสอนก็ได้นะครับ
พวก แคสไซต์นะครับแล้วก็หินแร่ชนิดต่างๆ ที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นเพชรบ้าง แล้วก็ หลายคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าหินแบบไหนมีค่านะครับ แล้วก็มวลสารของแร่เป็นยังไงนะครับ ก็วันนี้เอาเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ โจทย์ก็คือที่จะให้ไปก็คือให้ดูว่ามีชื่อแบบไหนด้วยนะครับ ว่าหินที่เราคิดว่าดูแล้ว ก้อนไหนสำคัญนะครับ คิดว่าก้อนไหนที่เหมาะสำคัญกับเรานะครับ เราจะหาประโยชน์ กับก้อนหินก้อนนั้นได้ยังไงนะครับ โจทย์นะครับ ถ้าใครพิมพ์ตอบถูกนะครับ ว่าผมเอาหินนะครับ กี่ชนิดมาให้ดูนะครับในคลิปนี้นะครับ แล้วคลิปต่อไปผมก็จะทำเป็นคลิปชื่อนะครับ บอกเป็นชื่อแล้วก็จะอธิบายให้ฟังนะครับ แต่ก็จะอธิบายคร่าวๆนะครับว่าแต่ละก้อนนะครับเป็นชนิดแบบไหนนะครับนะ เพราะว่า ก็อยากให้ทุกคนนะตั้งใจดูแล้วก็อยากได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ เราจำศึกษาเนื้อหาของเขาครับแต่ละก้อนนะครับทำไมถึงเรียกชื่อนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันมีจุดสังเกตนะครับ ลักษณะการแตกลักษณะเนื้อนะครับ ความใกล้เคียง แต่ละตัวนะครับแร่ธาตุก็จะไม่เหมือนกันเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ก็จะมีจุดเด่นๆนะครับ ความเด่นๆ และความเป็นสีนะครับ ความเป็นสีของเชื่อมการแบบ เราเคยเห็นสภาวะความเป็นจริงนะครับ สีเชื่อมเหมือนน้ำอ้อยนะครับ เหมือนอ้อยเหมือนน้ำตาลนะครับ เป็นความหวานที่หมดไปนะครับ เหมือนเกลือความหวานที่หมดไปนะครับ แล้วการแตกดอกช่อนะครับเป็นยังไงนะครับ ลักษณะการเจริญเติบโตแล้วก็ หยุดการเจริญเติบโตแล้วก็ลองดูนะครับว่า หินแบบไหนยังเจริญเติบโตได้นะครับ หรือแบบไหนยังไม่เจริญเติบโต หรือว่าหินแบบไหนเจริญเติบโตแล้วก็ สามารถ ผุพังไปแล้วนะครับ แต่สามารถไปงอกงามได้เหมือนเมล็ดพืชนะครับนะเป็นเหมือนคล้ายๆราชนิดหนึ่งนะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่อะตอมเล็กมากนะครับ สามารถ เจริญเติบโตแล้วก็ขยายได้นะครับนะถ้าศึกษาเยอะๆนะครับ หินพวกนี้นะครับมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ในอนาคตนะครับสำหรับลูกหลานและ คนของคนไทยนะครับเป็นทรัพยากรที่ควรหวงแหนนะครับ แล้วก็มีราคามากๆนะครับ ต่างชาตินี่ก็นะครับเขาก็ แสวงหานะครับแร่ ตามแร่เหล็กแร่ต่างๆแร่สำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าเอาไปอะไรกับเกี่ยวกับเทคโนโลยีทั้งนั้นเลยนะครับ เกี่ยวกับการสื่อสารนะครับ เกี่ยวกับการตัดสัญญาณนะครับ เกี่ยวกับ เครื่องอุปโภคบริโภคเกี่ยวกับยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มนะครับ และ วัตถุดิบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับล้วนแล้วแต่มาจากหินแม้แต่กระจกแก้วนะครับมีบทบาทกับเราทั้งนั้นเลยนะครับ หรือว่าจะไปสร้างบ้านก็ได้นะครับสร้าง ปลูกอาคารสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต่างๆนะครับล้วนแล้วจากเป็นหินและดินทั้งนั้น หินดินแบบไหนครับที่ทำเป็นปูนได้เป็นยิปซัมได้นะครับสามารถทำได้หมดเลยนะครับอยู่ที่การบด ย่อยแล้วก่อนที่เราจะทำหินนะครับสามารถสกัดแร่ได้อีกนะครับแร่และยานะครับ ก็อยู่ที่ว่า ส่วนมากแร่และยาเนี่ยก็จะอยู่พวก พืชนะครับพวกพืชนะครับพวกพืชป่าๆนะครับ แล้วก็ส่วนสารอาหารก็จะเป็นพวกอนินทรีย์ นะครับก็มีอนินทรีย์แล้วก็อินทรีย์นะครับ จะเป็นพวกนี้นะครับแล้วก็เกิดจากของเหลวนะครับและสิ่งสะสมนะครับสะสมเป็นของหมักก็มีนะครับเป็นพวก ดองกลายเป็นวุ้นวุ้นกลายเป็นน้ำแข็งก็มีนะครับความแห้งนะครับ การมวลสารต่างๆนี้เกิดจาก ผ่านร้อนผ่านหนาวก็มีนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะยาวไปก็ลองไปดูกันนะครับ
นะครับเราก็มาเริ่มกับก้อนนี้ก่อนเลยนะครับเนี่ยจะมีเป็นดอกนะครับเป็นจุดสีขาวๆนะครับ ใครเห็นชื่อไหมครับชื่อแวบๆนะฮะ อันนี้จะเป็นผลึกแตกเหมือนเข็มนะครับเป็นดอกเข็มเลยนะครับ จะเป็นสังเกตได้ง่ายว่าจะเป็นใสๆนะเป็นแท่งผลึกใสๆ นะครับ ถ้าอยู่ในที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยจะเป็นแท่งผลึกใหญ่มากอันนี้เขาเรียกว่าที่ร้อนนะครับก็อยู่ในที่ร้อนก็เลยไม่ใหญ่มากแต่ถ้าอยู่ในถ้ำนะครับจะใหญ่มากนะครับแล้วผลึกเขาจะเป็นแท่งนะเป็นแท่งผลึกนะครับ เป็นแท่งเหมือนเสาปูนนะครับเสาไฟฟ้านะครับคล้ายๆเนี่ย นี่ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งชนิดนี้นะจะเป็นรอยแตกนะครับแล้วก็เหมือนกันนะครับจะมีรอยวนๆเหมือนกันนะครับถ้ามีตัวนี้อยู่นะครับกลุ่มนี้นะจะเป็นพวกกลุ่ม เนื้อจะอยู่ประมาณ5 6 7ค่าโมนะครับค่าของความแข็งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ จะดูไปคร่าวๆเร็วๆก่อนนะครับ นะฮะ ตัวนี้ก็หินดำพวกนะสีดำๆนี่ นะ ดูแล้วมีกี่ชนิดเอ่ยนะครับลองดูนะครับ นะครับ สีแดงๆก็มีนะครับใครเคยเห็นบ้างนะ ล้วนแล้วเป็นหินที่มีประโยชน์นะครับ นะครับ อันนี้เราจะเป็นผลึกนะครับเป็นผลึกเหมือนแก้วนะครับนะแต่มองดูอาจจะไม่เห็นนะครับ นี่นะครับแบบนี้ไม่ใช่เพชรนะครับนะจะบอกให้ นะครับหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นเพชรเป็นพลอยนะครับแต่ผลึกอย่างนี้นะครับ จะมีอยู่ค่าความแข็งอยู่ที่4 5 5นะครับ สังเกตได้ครับ นะครับ เห็นไหมฟูออไรนะครับนี่ บอกชื่อไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นพวก แบบเพชรแคสไซต์แล้วครับ สังเกตให้ดีนะครับว่า นะ อันนี้ จะเหมือนเป็นพวกไข่ปลาเป็นหยดนะครับนะ อันนี้ก็เกิดจากล่างขึ้นบนนะครับไม่ใช่จากข้างบนลงล่างนะครับ เป็นการก่อตัวนะครับ จะเป็นอีกชนิด นี่มีแร่อยู่ครับแร่ สังเกตจะมีความหนัก อันนี้ก็จะหลายคนบอกว่าเป็นเพชรนะครับแต่ไม่ใช่เพชร มันยังอยู่ในกลุ่มแร่ยิปซัมสังเกตครับความเป็นยิปซัมยิปซัมจะเป็นรอยเส้นตรงตัดนะครับมีตัดเป็นแบบสี่เหลี่ยมบ้างนะครับนะ จะเป็นผลึกไม่ได้อย่างนะครับจะแบ่งส่วนกันนะครับมีความแห้งกระด้างด้านนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความหนักนะครับ นะ ก้อนนี้นะครับอันนี้สำคัญนะก้อนนี้นะครับ เห็นอย่างนี้นะฮะ มีสายแร่ของทองด้วยนะครับทองคำด้วยนี่ ตามมาถ้าตามบทนะครับถ้าให้เห็นเนื้อแบบนี้นะครับติดโคนอย่างนี้นะครับอย่างนี้เลยนะฮะ บอกได้เลยว่ามีทองคำนะครับมีแร่ทองคำอย่างแน่นอน นะครับ หินที่มีทองคำเอาส่วนมากก็จะทำอะไรมาบดตำนะครับ ชนิดนี้นะครับจะหนักมากนะครับนี่ แร่ทองคำนะครับ จะเป็นผงเล็กๆนะครับนะ ประมาณครับ10 โลนะอาจจะได้สัก 50 สตางค์หรือ1 บาทประมาณนั้นครับ แต่ก็คุ้มนะฮะ <laughs> เนาะเราก็เพิ่งรู้นะฮะถ้ารู้อย่างนี้นี่ขยันตำไปนานแล้วนะครับ นี่ขยันบดเลยนี่ใครรู้นะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลานะครับไปขุดแร่เลยนี่เอาโดยตรงเลยนะครับ ใครเห็นก้อนอย่างนี้เยอะนะครับ รีบเลยนะครับไปเรียนรู้เรื่องวิธีการ สกัดแร่ สกัดทองนะครับด้วยเคมีแต่ก็ต้องระวังนะครับเคมีมีผลอันตรายต่อสุขภาพเหมือนกันต้องเรียนรู้นะครับ ฮะตัวนี้จะมีขาวๆหน่อยนะนอนนิ่งๆ จะคล้ายๆนะครับแบบหินเนื้ออ่อนนะครับนะแต่ก็ไม่ใช่นะครับนี่นะครับ อยู่ในกลุ่มวันเฟรดนะครับ เอ๊ะกี่ชนิดแล้วนะครับจำได้ไหมนะ ส่วนมากเป็นหินที่เราพบบ่อยนะครับผ่านตานะครับผ่านตา ตัวนี้ก็เป็นแร่สำคัญนี่ผลึกนี้จะเป็นสีเขียวนะครับหลายคนจะบอกว่าเป็นหยกนะครับ คำว่าแร่ที่มีสีเขียวสีอะไรเนี่ยก็จะเป็นพวกมีธาตุเหล็กธาตุ นะครับมีธาตุออกไซด์คาร์บอนอะไรเงี้ยแล้วจะเกิดตามสีต่างๆเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับแนะนำนี่ก็ให้เรียนรู้ดูว่าชนิดแต่ละหินเป็นยังไงนะครับ นะ คนอาจคิดว่าเป็นพลอยนะครับแต่ ตอนนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรนะฮะแต่ก็คือลองดูก่อนนะ Actinolite นะครับ Actinolite นะครับ นะ นะครับตัวนี้เป็นการแผ่รัศมีเป็นเส้นเข็มนะครับเป็นเส้นเข็มเนี่ย แล้วก็จะแทงกันไปแทงกันมาแทงสวนกันไปกันมานะครับ นะ เป็นการสานตัวเองนะครับสานไปสานมานะครับ นะการสานการสังเกตได้ครับแร่ชนิดต่างๆเนี่ยครับจะมีการสานการถักแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับนะฮะให้สังเกตได้ดีนะครับนะ การจับหาแร่นะครับ ตัวนี้นะครับสังเกตง่ายๆเลยนี่ครับนี่คือยิปซัมนะแคตไตพูดผิดนะครับแคตไตนะครับ หรือว่าส่วนมากผมจะเรียกว่ายิปซัมเลยนะครับ สีอย่างนี้นะฮะเหมือนคล้ายๆนะครับหลายคนอาจคิดว่าเป็น sunstone นะครับนะ ครับจะมีแบบนี้ทั้งขาวส้มนะครับสีขาวสีส้ม นะครับ ความเป็นชั้นก็ให้นึกถึงขนมชั้นนะครับเขาจะไม่มีครับแบบ เป็นเนื้อเดียวกันนะครับพวกนี้จะเป็น เนื้อแบ่งกับแบ่ง นะครับ มีการแบ่งส่วนกันนะครับ เป็นชั้นๆนะครับ เขาเรียกว่าเหมือนหนังสือวางทับกันนะครับ สังเกตนะครับเป็นข้อจุดสังเกตนะครับ นะ แต่ส่วนมากผมจะเรียกว่าแคลเซียมนะครับ เป็นแคลไซต์นะครับ สีขาวๆผมจะเรียกแคลเซียมถ้าเป็นสีส้มๆเนี่ยผมก็จะเรียกว่าเป็นพวก แคลไซต์เหมือนกันนะครับแต่ เรียกอีกทางหนึ่ง ครับก็ขอบคุณครับที่จบไปเมื่อกี้นะครับพอจะได้ความรู้บ้างหรือเปล่านะแต่ถ้ายังไม่ได้ความรู้นะครับเดี๋ยวเราไปคลิปต่อไปนะผมก็ให้ดูคร่าวๆนะครับว่าจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปชมนะครับกันคลิปต่อไปเนาะนะครับโปรดติดตามชมนะครับสำหรับคุณครูอาจารย์นะครับและ FC ทุกท่านที่ศึกษาเรื่องหินชื่นชอบกับหินนะครับเริ่มมี การหานะครับและใครที่หาเพชรอยู่นะครับก็ดูลักษณะหินที่ผมเอามาให้ดูนะครับว่ามันใช่เพชรหรือเปล่าครับแต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจะไม่ใช่เพชรเลยนะครับจะเป็นหินพวกนี้หมดเลยอยู่ค่าโมอยู่ระดับ4 5 6เนี่ยครับประมาณนี้นะครับถ้าจะให้ดีต้องมีอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ การตรวจเบื้องต้นนะครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับลองกดเข้าไปดูนะครับ ขอบพระคุณมากครับบ๊ายบาย